สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนลวันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ความลับตาทิพย์เปิด รู้แล้วเงียบไว้ อย่าบอกใครสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เคยได้ยินไหมคะว่า คนตาทิพย์นั้นเป็นความลับของสวรรค์ เป็นความลับของคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ ซึ่งรู้แล้วให้เงียบเอาไว้ อย่าบอกใครนะคะ คุณรู้หรือไม่คะว่า เขาว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเร้นลับ ถ้ารู้แล้วก็ให้เก็บเอาไว้ อย่าเพ่งพายให้คนอื่นรู้สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีความลับของเขาอยู่แล้ว อยากจะรู้หรือไม่คะว่า ความลับของเขานั้นมีอะไรบ้าง คือจริงๆแล้ว ความลับของคนที่มีลายมือกากบาท มีข้อที่ซ่อนเร้นอยู่มากมาย เรื่องเร้นลับพวกนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เร้นลับ แต่เป็นความลับของสวรรค์ที่บ่งบอกได้เลยว่า คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือมักจะวิ่งหนี แต่คุณอย่าคิดว่าเขาเป็นคนขี้ขลาด อย่าเข้าใจผิด อย่าคิดว่าเขาเป็นคนไม่กล้าสู้คน เพราะคนลายมือกากบาทนั้น เป็นคนที่สู้คนเก่งมากๆค่ะ แต่เขาจะสู้ด้วยปัญญา สู้ด้วยสติ บุคคลพวกนี้จะเป็นคนสู้ด้วยปัญญา เพราะนี่คือลักษณะพิเศษของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ และจะถามว่านี่เป็นความลับของสวรรค์ได้ไหม ก็นี่แหละค่ะ คือความลับของคนที่มีลายมือกากบาท ถ้าบางคนถึงขั้นบอกว่าคบไม่ได้ แล้วทำไมคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น แบบนี้ถึงจะคบไม่ได้ แต่ลักษณะนิสัยแบบนี้ เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์อะไร เขาเป็นคนฉลาดเท่านั้นเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เขาจะเป็นคนที่มีเซนส์แรง เขาจะรู้ว่าคนแบบนี้ทำอะไรแล้วจะติดขัด จะไม่ร่ำรวย บุญวาสนาอะไร บุญวาสนาอะไร ที่มาถ่วงเอาไว้ เขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะ ส่วนคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามืออยู่แล้ว ก็รู้เอาไว้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญา และเป็นคนที่มีเซนส์แรง บอกได้เลยค่ะ เหมือนมีตาที่สามเปิดจักระอยู่ เปิดจักระคืออะไร ก็คือจะมีตาที่สามอยู่บนกลางกระหม่อม เขาเรียกว่าเปิดจักระ เช่น พวกหมอดูก็จะไปเรียนกับครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็จะมีรูปครูบาอาจารย์ต่างๆ เปิดจักระให้ แล้วก็มีการเรียนรู้ต่างๆมากมาย ส่วนคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีตาทิพย์ตาวิเศษที่สามารถมองเห็นอะไรบางอย่าง เป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ในที่นี้จะเป็นการมองเห็นแบบไหนรู้ไหมคะ จะเป็นการมองเห็นที่มองโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเกิดขึ้นเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่อยากจะเห็น แต่ว่ามันเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น เดินอยู่บนถนนห้าแยก ก็เห็นคนยืนอยู่ แต่เห็นแต่หัว ไม่เห็นตัว แต่ในที่นี้จะเป็นการมองเห็นแบบไหนรู้ไหมคะ จะเป็นการมองเห็นที่มองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันก็เกิดขึ้นเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเห็น แต่ว่ามันเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น คุณเดินอยู่บนถนนห้าแยก ก็จะเห็นคนยืนอยู่ เห็นแต่หัว แต่ไม่เห็นตัวค่ะ บางทีอาจจะไม่เชื่อเรื่องราวต่างๆ บางทีมันเป็นรูปลักษณ์ลักษณะที่เป็นวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือ มองเห็นผี มองเห็นวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะพิเศษของคนลายมือกากบาทที่เป็นความลับของสวรรค์ ว่าเป็นเทพมาจุติ เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะคะ และเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่า สิ่งนั้นจะสื่อถึงเรื่องลี้ลับ และบ่งบอกถึงว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ไม่ใช่ทางด้านบวกอย่างเดียวนะคะ มันเกี่ยวกับความเป็นความตาย เช่น เกี่ยวกับเรื่องรถเฉี่ยว แต่ก็รอดมาได้ อยู่ดีๆโดนอุบัติเหตุ ต้องเข้าโรงพยาบาล อยู่เป็น 4-5 เดือน แต่ก็รอดมาได้ เฉียดตายมาตลอดทั้งชีวิต มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง มันเป็นเซนส์อะไรบางอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะทำอะไร คุณก็ต้องระมัดระวังด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูด วาจาของคนที่มีกากบาท ซึ่งจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าใครๆ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะว่าใคร จะด่าใคร เดี๋ยวมันจะเกิดผลอย่างนั้น เขาเรียกว่าปากศักดิ์สิทธิ์ บางคนถึงขั้นว่าอยากจะตบปากตัวเอง ปากไม่เป็นมงคล พูดไปอย่างนั้นได้อย่างไร พูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกไป ก็คือปากนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นลักษณะเทพ มีอารมณ์ร้อนอยู่ภายใน ลึกๆจะเปรียบกับว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณมาเกิดก็ได้ หรือเป็นบริวารของคุณมาเกิดก็ได้ ภูตผีปีศาจก็ยำเกรงในตัวคุณไปไหนก็เกรงกลัวไปวัดที่ไหนปกติหลวงพ่อก็จะชอบทักเป็นอย่างนั้นมาจากที่ไหน เป็นคนในลักษณะไหนเป็นคนที่มีบุญนั่นเองค่ะคุณคงเคยเห็นว่าหลวงพ่อทักว่าไอคนนี้เป็นคนมีบุญมาเกิดก็เลยทักว่าเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษเป็นอย่างมากเหมือนเป็นความลับของสวรรค์ท่านก็ไม่พูดออกมาเพราะพระท่านก็มองเห็นในตัวของคุณอาจจะมองเห็นถึงพลังอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ที่ตัวคุณก็ได้ค่ะ ซึ่งคนลักษณะแบบนี้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรที่จะจุดธูป16 ดอกซึ่งให้จุดกลางแจ้งเพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยกล่าวว่า หากข้าพเจ้าเคยพลาดพลั้งสิ่งใดก็ขอขมาต่อท่านขอขมาแก่องค์เทพทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุขความเจริญไม่มีสิ่งไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องร้ายๆแก่ข้าพเจ้าก็ให้มาลายหายสิ้นไป ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตั้งใจก็ดีและไม่ตั้งใจก็ดีค่ะ คุณผู้ฟังคะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรกระทำนะคะเพราะว่ายิ่งเป็นคนที่มีเซนส์แรงต้องมีสิ่งที่พลาดพลั้งไปเป็นอย่างมากแต่ละคนได้ของมาไม่เท่ากันค่ะไม่ใช่ว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนแล้วจะเหมือนกันหมดบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นบางคนมีตาทิพย์บางคนก็ไม่มีค่ะแต่แน่นอนค่ะว่ามันจะมีจุดแตกต่างกันอีกมากมายบางคนได้ตาทิพย์บางคนได้หูทิพย์บางคนได้ผิวหนังสัมผัสมีสิ่งต่างๆมากมายจมูกทิพย์ก็มี มีตาทิพย์ก็จะเป็นอย่างไรคะมีตาทิพย์ก็เป็นคนที่มองเห็นผีนั่นเองค่ะมองเห็นเรื่องราวลี้ลับก็อย่าไปทักบางครั้งคุณอาจจะเดินอยู่ในดงเห็นผีแบบนั้นเห็นผีแบบนี้เหมือนกับคุณท่องเที่ยวไปเรื่อยๆดูไปตลอดชีวิตบางคนจะมีหูทิพย์คือการได้ยินเสียงอย่างเช่นกุมารทองอาจจะมากระซิบข้างหูบอกอย่างโน้นอย่างนี้ก็มีเรื่องลี้ลับต่างๆ และบางคนมีผิวหนังสัมผัสก็เป็นคนที่สัมผัสสิ่งลี้ลับต่างๆได้อยู่ๆขนลุกซู่ซ่าไปทั้งวันซู่ซ่าไปทั้งตัว รู้สึกสารพัด เวลามีอะไรมาอยู่ใกล้ ยิ่งเวลาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ก็จะรู้สึกและสัมผัสได้เป็นอย่างมาก บางคนก็รู้สึกเหมือนลางบอกเหตุ ก็เป็นไปได้ จะเป็นไปได้ทั้งในรูป รส กลิ่น เสียงค่ะ อย่างเช่น ได้กลิ่นธูป กลิ่นดอกไม้ กลิ่นพวงมาลัย กลิ่นว่านสารพัด กลิ่นเหม็นสาบก็มีค่ะ แต่ละคนจะได้มาไม่เท่ากัน แล้วแต่บุญวาสนานั่นเอง แต่ว่าองค์เทพของคุณจะคอยปกปักคุ้มครอง รักษาคุณอยู่หรือไม่ ก็ต้องคอยระมัดระวัง คอยใช้ความรู้สึกของคุณเองนี่แหละค่ะ ว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องราวต่างๆ อาจจะสัมผัสได้ว่า คุณเคยเห็นเรื่องราวลึกลับมากมาย แต่ว่าไม่สามารถบอกใครได้ บอกไป เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า เราถึงบอกว่า รู้แล้ว อย่าบอกใคร อย่าไปพูดเยอะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร พูดไปไม่มีใครเชื่อคุณหรอก คนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ รู้แล้วต้องเงียบเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องไปอวดรู้ เก็บเงียบไว้ดีกว่า เก็บเงียบไว้ดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟังคะ และที่สำคัญอย่าลืมแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะ แล้วดวงชะตาของคุณจะเปิด ลุล่วงประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ รวยโชค มีลาภก้อนโตค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ